ถึงเวลาถ้าเราเจอคนที่ใช่ของว่าก็ใช่ขวัญว่าเนื้อคู่หนูอาจจะแบบมีแต่แค่ยังไม่เกิดเบา
อืม อ่า
เอาเอา
โอเค
หมายถึงว่ามีชอบในใจอยู่ประมาณเอ้ยวันนี้ฉันไปทำธุรกิจอันนี้มาฉันเจอกับคนคนนี้เอ้ยฉันปลื้มคนนี้ไว้
ๆโอ้ยชอบทุกคนชอบชอบชอบทุกวัน
มีป่ะ
อ่าอ่า
เราต้องหา inspiration ของให้ตัวเอง
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เกิดเนี่ยเขายังไม่มานี่ก็อาจจะเป็นรุ่นเด็กแล้วนะทีเนี้ย
ไม่เป็นไรก็รักทุกคนรักเด็กได้
เป็นรักเด็กได้
เออเป็นแบบสาย
ใช่ไม่กินเมื่อกี้หนูก็ไปทำบุญมาแล้วแต่หนูไม่ได้ถ่ายรูปลง
เอา
เออ
หนูทำเกี่ยว
ใช
เออ
กับอะไรถวายโลงศพลูก
่ ถวายไม่ถวายข้าวสารตื่นเช้าไม่ทัน
เออ
เอ็นดู
ตื่นตอนไหนก็ทำตอนนั้น
ทำไมมาสายบุญหรือว่าหรือว่าถ้าแซวคือแบบอายุเยอะแล้วหรือลูกหรือว่าไง
เออจริงๆหลังๆนี่ฝันมากก่อน
คืออาจจะอาจจะเป็นเหมือนเราอยู่ใกล้ใครเราก็เหมือนคนนั้นนะคะ
ตามวัย
อืม
อย่างขวัญอยู่ใกล้คุณแม่อะเราก็เหมือนซึมซับมาอะไรเงี้ย ก็ตื่นสายแบบคุณแม่อย่างเงี้ย <laughs> เออเช่าเข้าวัดก็เหมือนคุณแม่
แล้วเราทำส่วนใหญ่ทำยังไงคะแบบว่าเอ่อไปวัดหรือว่าจากโลงศพหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลืออะไร
เน้นเรื่องไหนอะไรยังไง
ไม่ไม่เน้นทุกเรื่องอะค่ะ
สายไหน
อืม
ก็เรามีโอกาสอยากทำอะไรก็ทำเนี่ยแบบ
อืมเออ
เออตอนเช้าเราไม่มีเวลาไปทำบุญหนูก็เข้าเซเว่น ซื้อข้าวสารซื้อธูปเทียนอะไรของที่แบบเรารู้ว่ามันจะต้องหมดแล้วใช้ไปบ่อยหนูก็เอาไปทำให้
อืม
ถวายวัด
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราบ้านเรากับวัดก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเราไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะพอหนูเดินออกมาก็เอ๊ะแอบตื่นสายเหมือนกัน
มันรู้สึกว่า เออ เออ
เออ
มาพร้อมเรามาหลังเรา
เออ
เราตื่นเช้า
แม่หมายถึงแม่
ไม่คนอื่น
คน คนข้างๆคนข้างเคียง
ใช่คนข้างๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเช้า
แต่พอทำทำแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรามันมันอิ่มเอมใจมันยังไงบ้าง
เออความรู้สึก
คือเราก็ทำเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะเราเราอยากทำเราอยากให้อะคือการให้มันเป็นสิ่งที่ขวัญว่ามันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอันนี้เราให้กับศาสนาแล้วหนูก็มีคนข้างหลังที่หนูอยากจะให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าบางอย่างเราตอนมีชีวิตอยู่เราให้ได้แต่พอตอนที่ไม่มีชีวิตอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงอันนี้มันก็เป็นอีกที่พึ่งหลักอีกอย่างหนึ่งในชีวิตขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มีโปรเจกต์ใหญ่ๆมาอย่างเช่นจะชวนเพื่อนไปไหนไปแบบไปบริจาคเออไป
สร้างวัดอะไรเงี้ยเออ
ไปทำแบบใหญ่ๆเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยแบบ
ก็ อาจจะสร้างพระค่ะใช่อันนี้ก็แบบสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้เลยแต่ว่าพอ
เออ
กำลังจะสร้างพอกำลังจะบวชก็จะแบบว่ามีเรื่องนู่นมีเรื่องนี้ให้แบบเรายังไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะสร้างใช้เขาเรียกว่าอะไรอะคะหล่อที่ไหนอย่างเงี้ย
เออ
จะบริจาคที่วัดอะไรเราก็ยังพอมีคิดอยู่บ้างแต่เป็นวัดต่างจังหวัด
มีมีในใจไหมคะจังหวัดอะไรที่ไปประจำ
เหนือค่ะเชียงใหม่
ไปสร้างวัดเลยอันนี้คือ
ใช่ เออไม่วัดไม่วัด
สร้างพระ
สร้างพระ
สร้าง
พระ
สร้างพระ
พระ
อันนี้จะเป็นพระ
เดี๋ยวหนูจะเป็นหลวงพี่ไม่ได้
จะเป็นพระประจำวันเกิดหรือเป็นพระอะไรมีที่เพิ่มไม่ผ่าน
เออไม่ไม่เออ
ก็ ก็เป็นพระพระ ดูไว้หลายๆปางอะค่ะก็เดี๋ยวอาจจะให้ผู้ใหญ่หลายๆท่านแนะนำ
อืม อืม
คือพอถึงวันที่อุตส่าห์เข้าเข้าวัดละรักโรงเรียนรักเด็กรักวัดแล้วตอนเนี้ย
รักผม
ก็ขวัญว่าเรา เราทำธุรกิจด้วยแล้วเราเห็นคนเยอะเห็นอะไรเยอะแล้วขวัญว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ากับว่าเรามีความรู้กับความดีกับบุญเนี่ยคุ้มครองเรา อะไรที่ไม่ดีจะได้เข้ามาหาตัวขวัญไม่ได้เราก็ต้องใช้ ไม่รู้ว่าขวัญก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวขวัญ safe อะ
อย่างอย่างหมายความว่าตอนนี้เวลาไปทำบุญอะไรก็จะอธิษฐานไม่ได้ขอพรความรักและขอพรแต่ว่าเรื่องสำเร็จอะไรอย่างนี้
เออหนูจะเริ่มขอพรตอนแรกหนูขอเยอะมากค่ะ
เออ
ใช่แล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ได้สักทีตอนหลังเราก็แบบเอ๊ะทำไมพี่สาวเราใช้ชีวิตง่ายจังเรามีความสุขมีความ
เออ
เออ
สุข
เออ
แล้วไปไหว้พระก็แบบขอแป๊บเดียวก็เลยถามพี่แก้วเขาก็แบบว่าเขาฉลาดเขาขอข้อเดียว ขอให้เขามีความสุข
ขอคำเดียวเลย
ขอคำเดียวเลยขอให้แบบว่าขอให้แบบพี่แก้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ครบทุกอย่างนะ มีความสุขก็คือ ก็ครบทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนลองขอพรนะคะขอขอขอข้อเดียวให้เรามีความสุข
แล้ววันนี้ทุกวันนี้ขวัญคือขอข้อเดียวเลยไหม
ไม่
ยังขอเยอะๆอยู่
เนี่ยขอเรื่องอะไรบ้างขอเรื่องอะไรบ้างขวัญ
เอ็นดู
พยายามอยู่พยายามจะขอแต่ว่าถึงเวลาไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
เออ อืม
ก็ขอสักนิดนึงมันก็จะอาจจะมีเรื่องสองบ้างเรื่องสามบ้าง
เออ
แล้วหนูขออะไรขอ
แต่ใช้วิธีใช้วิธีขอไม่ใช้วิธีบนบาน
ขอบนไม่บนเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า จำไม่ได้
หนูขอเรื่องแบบฐานะมั่งคั่งอะไรไหมคะ
ขอ
อะไรนะคะ
เอาขอให้รวยไหม
ขอขอ
ขอให้รวยไหมหรือว่า
อืมไม่ขอให้รวยแต่ว่าขอให้แบบว่าพอถึงเวลาเราใช้แล้วให้เรามีเหลือกินเหลือใช้มากกว่าแล้วให้เราแบบมีดูแลคนข้างหลังเราได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แบบว่าเหมือนเพราะว่ารายรายได้หลักเราคือธุรกิจถูกไหมคะเออให้เราแบบเหมือนให้เราไหวอะให้เรามีพลังอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพด้วยไหมหรือว่าไง
สุขภาพอะคะ สุขภาพไม่ต้องดีแล้ว
ความรักความรัก
ความรักความรักเป็นไงบ้างความรัก
สุขภาพก็ขอสุขภาพก็ขอ
ความรักยังขออยู่ไหมหรือไม่ต้องขอแล้ว
ขอชอบให้คนรักเยอะ
อ๋อคือคือแบบว่ารักแบบเมตตาแบบนี้
เรา
ๆใช่
ไม่ได้รักแบบว่า boyfriend อะไรอย่างนี้หรอ
boyfriend ก็ยังไม่มีรับสมัครได้
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วจะไม่มีอีกแล้ว
คิว อาร์ code
ขวัญ
สมัครมาเลย
ขวัญพูดทุกรอบเลยก็ยังไม่มีอีกแล้วขวัญ
ไม่มี อ้าวหนูจะไปนั่งเปิดโต๊ะรับสมัครแฟนเหรอ
อ่าเออมันก็
โอ้
เราเราไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้เจอใครเราทำแต่งานคือถ้าโอกาสที่ใช่แต่ก็ใช่เองเจอวันนี้แต่งงานพรุ่งนี้เลย
แต่ยังอยากแต่งงานอยู่เหมือนเดิม
อ้าว อยากแต่งสิ
หรือว่าแม่มาข่ม
เออ
ไม่คือ ไม่ไม่หรอกค่ะคือถึงเวลาแล้วเราเจอคนที่ใช่ของว่าก็ใช่ขวัญว่าเนื้อคู่หนูอาจจะแบบมีแต่แค่ยังไม่เกิดเบา
อืม อ่า
เบา
เอา
หมายถึงว่ามีชอบในใจอยู่ประมาณเอ้ยวันนี้ฉันไปทำธุรกิจอันนี้มาฉันเจอกับคนคนนี้เอ้ยฉันปลื้มคนนี้ไว้
เออ
ๆโอ้ยชอบทุกคนชอบชอบชอบทุกวัน
มีป่ะ
อ่าอ่า
เราต้องหา inspiration ของให้ตัวเอง
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เกิดเนี่ยเขายังไม่มานี่ก็อาจจะเป็นรุ่นเด็กแล้วนะทีเนี้ย
ไม่เป็นไรก็รักทุกคนรักเด็กได้
เป็นรักเด็กได้
ล่าสุดเราไปวัด มาไปมูมาหรือเปล่า
ไปมู
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างไหมล่ะ
เรื่องอะไร ไปมูเรื่องอะไรมา
อะไรนะคะพี่
ล่าสุดไปวัด
ไปมูไปมูอะไรมา
มาไปมูอะไรมา
วัดไหนคะพี่
วัดสุทัศน์
อ๋อว่าจะหนู อ๋อหนูไปขอเรื่อง
หลักฝิ่นปะหรือว่า
เนี่ยใช่ไปไหว้พระกรัดฟีดแล้วหนูได้หนู
เออ
อุ้ย
ก็เลยมาลงใน YouTube
อ๋อมันเป็นถอนคำสาบานนี่
คือถอนใช่ถอนคำสาบานแล้วก็เราขอพรในสิ่งที่เราจะขอแล้วก็ขอพรในข้อเดียว
ไม่รู้ เออ
แล้วก็ต้องเอาอันนี้จะบอกเพื่อนๆทุกคนนะเพราะหลังจากที่ผมไปบอกใน
เออ
YouTube แล้วให้ทุกคนเอาเงินห้าบาทติดตัวไปด้วย
เออ
แล้วก็ให้เอาพานดอกบัว ใช่แล้วไปถวายท่านด้วยถ้าเราเลือกเองได้พกไปได้ก็ดีดีกว่าเราไปเอาของที่วัด
แต่จริงๆที่วัดเขาก็มีให้อยู่นะ
อะไร แต่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่เพราะว่าขวัญไปขอแล้วได้
เรียกว่าสิ่งที่เราขอสำเร็จใช่ไหมคะเรียกว่าสิ่งที่เรา
ได้
สำเร็จ
ขอสำเร็จเราเลย
ใช่สำเร็จแล้วหนูก็เลยแบบเออเราไม่รู้เราจะทำยังไงให้ท่านนะเนาะหนูก็เลยเอาแบบสิ่งที่เรามีก็คือแบบกำลังทรัพย์จำนวนหนึ่งแล้วก็ทำบทสวดแล้วขวัญก็ให้ตามแบบเออโรงพยาบาลสงฆ์ให้โรงพยาบาลนิติเวชให้บริจาคให้วัดท่าไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาชื่อของเราอะทำ เหมือนเป็นแบบ กระจายให้คนอื่นรู้ขึ้นในเรื่องของในช่องทางของเราก็คือใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ให้เขาไปขอเราก็บอกต่อพลังบุญน่ะเพราะว่าผมเชื่อว่าเวลาคนเราวิกฤตอ่ะหันซ้ายหันขวาไม่มีใครแต่ว่า ทุกคนศาสนาพุทธก็ย่อมมีเรื่องตรงนี้ในใจอยู่แล้ว
อืมเรียกว่าเดินสายมูเต็มตัวเลยไหมคะขวัญ
ขวัญก็เดินสายกลางนะซ้ายก็เดินเดินทุกสาย เดินให้สุด
เออ
ค่ะ
โอเคจ้าครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
อ่าขอบคุณจ้าฝัน
มันก็ยังเพิ่งไปจ้าที่ใส่อีกทีนึงก่อนเออ
ขวัญขวัญ